โรงเรียนวัดหนองปล่อง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการนิเทศบูรณาการ 360 องศา เข้าใจ เข้าถึง พัฒนา สู่คุณภาพห้องเรียนอย่างยั่งยืน ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 ทุกท่าน ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนวัดหนองปล่อง ตั้งอยู่เลขที่ 165 หมู่ 3 บ้านหนองใหญ่ ตำบลหนองปล่อง อำเภอชำนิ จังหวัดบุรีรัมย์ มีพื้นที่จำนวน 73 ไร่ หมู่บ้านในเขตบริการโรงเรียนจำนวน 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านหนองปล่องหมู่ 1 บ้านหนองหัวลาวหมู่ 2 และบ้านหนองใหญ่หมู่ 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2563 มีนักเรียนจำนวน 151 คน จำนวนบุคลากรของโรงเรียนในปัจจุบันมีจำนวนทั้งสิ้น 16 คน โดยมีนายธีระพล เสาวโร เป็นผู้บริหารสถานศึกษา มีครูประจำการ 12 คน ครูอัตราจ้าง 1 คน นักการภารโรง 1 คน และธุรการ 1 คน ผลการดำเนินการตามขอบข่ายของการนิเทศ 1. การพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา ในปีการศึกษา 2563 โรงเรียนวัดหนองปล่องได้ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา จนเกิดผลการพัฒนาดังนี้ 1. การพัฒนาและการใช้หลักสูตรสถานศึกษา มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ตามคำสั่งกระทรวงศึกษาธิการที่ สพฐ 1239/2560 เรื่องให้ใช้หลักสูตรฉบับปรับปรุง ปี พ.ศ. 2560 โครงสร้างเวลาเรียน ระบุเวลาเรียนพื้นฐานและเพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน จำแนกแต่ละชั้นปีได้อย่างชัดเจน กำหนดหน่วยการเรียนรู้สอดคล้องกับโครงสร้างเวลาเรียนของสถานศึกษา มีข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล ครบถ้วนพร้อมใช้ มีการจัดทำแผนการจัดประสบการณ์ แผนการจัดการเรียนรู้ และมีบันทึกหลังแผน การใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ใช้เครื่องมือวัดผลและประเมินผลที่หลากหลาย ใช้กระบวนการ PLC นำผลการเรียนไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียน พัฒนาการสอน และพัฒนาหลักสูตร 2. การพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียนภาษาไทย การเขียนภาษาไทย มีการจัดทำข้อมูลนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ เป็นรายบุคคลในทุกชั้นปี เปรียบเทียบจำนวนนักเรียนที่อ่านไม่ออก เขียนไม่ได้ จัดทำโครงการพัฒนาการอ่านเขียน เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และแก้ไขปัญหาการอ่านเขียนภาษาไทย จัดทำสื่อนวัตกรรมในการแก้ปัญหานักเรียนในทุกระดับชั้น มีผลการพัฒนาทักษะการอ่านการเขียนที่ดีขึ้น 3. การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการประชุมครูวิเคราะห์ผลการสอบปีการศึกษาที่ผ่านมา เจาะลึกเป็นรายบุคคล รายมาตรฐาน ตัวชี้วัด ทุกกลุ่มสาระที่ทำการสอบ จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และพัฒนาการจัดการเรียนการสอนให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ มีการจัดทำแผน สื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยี เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ ครูมีการสอนซ่อมเสริมตามมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ที่เป็นปัญหาเร่งด่วน 4. การประกันคุณภาพการศึกษา โรงเรียนวัดหนองปล่อง มีการกำหนดมาตรฐานสถานศึกษาเป็นปัจจุบัน ตามประกาศศึกษาธิการ ลงวันที่ 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2562 เรื่องให้ใช้มาตรฐานการศึกษา มีการกำหนดค่าเป้าหมายที่แผนพัฒนาการศึกษา จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา มีการประเมินผลและตรวจสอบคุณภาพภายในของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษา SAR และนำเสนอรายงานผู้เกี่ยวข้องตามกำหนด 5. การจัดการเรียนการสอน Active Learning ครูจัดสภาพแวดล้อมภายในและภายนอกห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ครูมีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของนักเรียนเป็นรายบุคคล และเอกสารประจำชั้นเรียนเป็นปัจจุบัน ครบถ้วน ครูมีการรวมกลุ่ม PLC and LS เพื่อหาแนวทางพัฒนาการแก้ไขปัญหา ครูมีการจัดหาจัดทำสื่อเทคโนโลยี
อุปกรณ์ มีทั้งลูกบอลและสาย USB
เอกสาร เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้เรียน
อุปกรณ์ขยายอัดลูก
ครูใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนคิด วิเคราะห์ วิจารณ์ เพื่อสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ครูจัดกิจกรรมเหมาะสมเป็นไปตามวัตถุประสงค์ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมการเรียนรู้ ได้ฝึกทักษะปฏิบัติ การใช้สื่อ เครื่องมือวัด และประเมินผล สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ ประเมินผลอย่างหลากหลาย และครบทั้ง 3 ด้าน KPA นักเรียนมีการสรุปองค์ความรู้และนำเสนอผลงาน นักเรียนนำองค์ความรู้ไปประยุกต์ใช้ และต่อยอดเป็นนวัตกรรม ครูมีการวิจัยในชั้นเรียนอย่างต่อเนื่อง 6. การจัดการเรียนรู้โดยใช้ DLTV DLIT โรงเรียนวัดหนองปล่อง วางแผนการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ส่งเสริม สนับสนุน และจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมอย่างจริงจัง มีการจัดหาและบำรุงรักษาเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม และโทรทัศน์ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ ครูมีการจัดทำใบงาน DLTV เป็นสื่อในการพัฒนาผู้เรียน ให้บรรลุตามตัวชี้วัดในแต่ละมาตรฐานของสาระการเรียนรู้ ครูใช้สื่อ DLIT ในการพัฒนาผู้เรียน การสอนซ่อมเสริมให้แก่ผู้เรียน 7. การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารสู่ห้องเรียน โรงเรียนวัดหนองปล่อง มีโครงสร้างเวลาเรียนภาษาอังกฤษที่ชัดเจน ครูมีแผนการจัดการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และสอนตามแผนการเรียนรู้ที่สำนักงานเขตพื้นที่จัดให้ทุกระดับ ครูและนักเรียนมีการทักทายและสนทนาภาษาอังกฤษก่อนเข้าสู่บทเรียน นักเรียนปฏิบัติตามคำสั่ง ตั้งคำถาม ตอบคำถาม ในหน่วยการเรียนรู้ที่กำหนดตามระดับชั้น ครูมีการจัดหา จัดทำ ผลิตสื่อตามแผนที่กำหนด และใช้สื่อประกอบการสอนอย่างมีประสิทธิภาพ 8. การนิเทศภายในสถานศึกษา โรงเรียนวัดหนองปล่อง มีโครงการนิเทศภายในปรากฏในแผนปฏิบัติงานของโรงเรียน มีคำสั่งมอบหมายภารกิจที่ชัดเจน มีปฏิทินการนิเทศชั้นเรียนที่ชัดเจน ครบทุกห้องเรียน มีการนิเทศภายในได้ครบตามปฏิทินและครบทุกชั้นเรียน มีการบันทึกการนิเทศภายในเป็นหลักฐาน และมีสมุดนิเทศประจำชั้นเรียน 9. นโยบาย จุดเน้น สพป.โรงเรียนวัดหนองปล่อง น้อมนำพระบรมราโชวาทในหลวงรัชกาลที่ 10 ด้านการศึกษา สู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม
การศึกษาต้องมุ่งสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียน 4 ด้าน 1. มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง 2. มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง 3. มีงานทำ มีอาชีพ 4. เป็นพลเมืองดี พระบรมราโชบายด้านการศึกษา สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เด็กวัยเรียนทุกคนมีพัฒนาการที่ดีรอบด้าน ใช้เทคโนโลยี มีทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษ และภาษาที่ 3 ในชีวิตประจำวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 อ่านออกเขียนได้ คิดเลขได้ และชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ขึ้นไป อ่านคล่องเขียนคล่อง คิดเลขเป็นไม่น้อยกว่าร้อยละ 95 มีผลการทดสอบพื้นฐานระดับชาติเพิ่มขึ้นไม่น้อยกว่าร้อยละ 3 โรงเรียนใช้ดิจิทัลแพลตฟอร์ม เพื่อดำเนินการตามนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สรุป โรงเรียนวัดหนองปล่อง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยประสานความร่วมมือจากผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งบ้าน วัด และโรงเรียน จนเป็นที่ยอมรับของชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง และจะมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนวัดหนองปล่องให้ดียิ่งขึ้นไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน ขอบคุณครับ